สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูการ เพาะเมล็ดพันธุ์ทุเรียนกันนะครับ ซึ่ง ตรงข้างหน้าผมนี้นะครับ ได้เพาะไว้แล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ การเพาะเมล็ดพันธุ์ทุเรียนโดยส่วนใหญ่นะครับ จะใช้ เมล็ดพันธุ์พื้นบ้านนะครับ หรือที่เรียกพันธุ์พื้นเมืองนะครับ เอามาเพาะในถุงนะครับ ซึ่ง ถุงที่ผมใช้นั้นจะเป็นถุงดำที่หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะครับ ตามร้านเกษตรนะครับ ก็สำหรับ การเลือกถุงนั้นขึ้นอยู่กับเรานะครับ ว่าจะเอาถุงเล็กหรือถุงใหญ่นะครับ ถ้าเอาถุงใหญ่นะครับ ข้อดีก็คือ รากเขาจะไม่ ขดง่ายนะครับ เขาก็จะมีพื้นที่ ให้รากเดินไปได้นะครับ ส่วนข้อเสียก็คือถ้าถุงใหญ่เราก็ต้อง ใส่ดินไปเป็นจำนวนมากนะครับ เราก็ต้องใช้ดินมากขึ้นเหมือนกันนะครับ สำหรับผมนะครับ ถุง ขนาดนี้นะครับ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะครับ อันนี้ก็เพาะได้ประมาณ หนึ่งอาทิตย์ ที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้านะครับ การเพาะก็คือง่ายๆนะครับ เอาดินใส่ถุงนะครับ แล้วก็ เอาเม็ด ใส่ลงไปในถุงนะครับ ก็จะวางเม็ดไว้บนดินในถุงก็ได้นะครับ แต่ของผมนี่จะ ดันเม็ดลงไป ครึ่งหนึ่งนะครับ ให้เม็ดโผล่มานิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แล้ว รดน้ำนะครับ รดน้ำพอเวลาผ่านไป อันนี้อาทิตย์หนึ่งนะครับ เขาก็จะงอกขึ้นมาประมาณนี้ครับ นี่เห็น เห็นไหมครับ อันนี้เขาเริ่มจะงอกขึ้นมาแล้วครับ นี่นะครับ เม็ดเขา อันนี้เขาเริ่มงอกงอกมาแล้วครับ เดี๋ยวเขาก็จะตั้งขึ้นมานะครับ แล้วก็ จะถอด จะถอดเมล็ดเขานะครับ แล้วก็จะเป็นใบนะครับ นี่นะครับ ผมจะฝังไว้ประมาณนี้นะครับ ให้เม็ดโผล่มานะครับ หรือใครจะเอา วางไว้บนข้างบนก็ได้นะครับ เขาก็งอกเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ใครจะสะดวกนะครับ แต่ผมใช้วิธีนี้นะครับ ให้เม็ดโผล่มาหน่อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้งอกมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ วิธีนี้ก็คือสำหรับคนที่มีงบน้อยนะครับ จะได้ ประหยัด ต้นทุนนะครับ ประหยัดต้นทุน เวลากินทุเรียนแล้วก็ ทุเรียนที่มีเม็ดนะครับ เราก็เลือกเมล็ดที่สมบูรณ์นะครับ เม็ดที่สมบูรณ์อวบใหญ่นะครับ เม็ดลีบเล็กๆไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าเอาไปเพาะก็ เน่านะครับ เน่าตายนะครับ เลือกที่เม็ดใหญ่ๆอวบสมบูรณ์นะครับ นี่นะครับ อันนี้ยังไม่ขึ้นมานะครับ ผมจะฝังไว้ ในถุงประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เริ่มงอกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกกลุ่มนึงครับ ดูที่ มันชัดเจนขึ้นมากว่านี้หน่อยนะครับ ว่า พอเขาขึ้นมาแล้วมันจะมีลักษณะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ตรงนี้จะชัดเจนขึ้นนะครับ มาดูวิวัฒนาการของเขานะครับ ตั้งแต่ ที่เราเพาะลงในถุงนะครับ นี่นะครับ เริ่มงอกขึ้นมาแล้วนะครับ ลักษณะของเขาก็ จะเหมือนที่เราเอาถั่วเขียวไปเพาะ ขึ้นมาเป็นถั่วงอกนะครับ นี่นะครับ จากที่อยู่ใน ถุงนะครับ ในดินนะครับ เขาก็จะงอกขึ้นมานะครับ นี่เห็นไหมครับ ทำง่ายๆครับ เขาก็จะงอกขึ้นมาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเขาก็จะ ขึ้นเป็นต้นนะครับ ขึ้นเป็นต้นนะฮะนี่นี่นะครับ ดูสังเกตต้นนี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะถอด อ่า เมล็ด เม็ดของเขาออกแล้วก็จะกลายเป็นใบนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะเป็นใบอย่างนี้นะครับ แล้วก็อนุบาลไว้นะครับ คอยรดน้ำนะครับ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ คอยรดน้ำอย่างเดียวทำง่ายๆ หรือว่าใครจะหยอดปุ๋ยไปนิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับ อนุบาลไว้สัก หนึ่งปีนะครับ หรือสักหกเดือน ถ้าใครจะเอาไปแยก ไปลงไปปลูกก็สามารถทำได้แล้วครับ เราไม่ต้องกังวลเรื่องรากขดรากอะไรนะครับ ถ้าเราไปปลูกอันเล็กๆเนี่ยจะดีมากเลยครับ เราไม่ ถ้าปล่อยให้โต มันจะเกิดรากขดนะครับในถุงถ้าโตเกินนะครับ สูงแล้วโตแล้วก็รากเขาไม่เดินเขาก็จะขดอยู่ในถุงนะครับ เวลาไปปลูกก็จะต้องตัดรากขดรากอะไรนะครับ แต่ถ้า ยังเล็กๆขนาดนี้นะครับถ้าเอาไปลงดินได้ก็ก็ได้นะครับ เราจะได้ไม่ต้อง มาเสียเวลากับการตัดรากขดนะครับ ยิ่งเอาไปลงดินได้ยิ่งดีนะครับ แต่ผมจะอนุบาลไว้ก่อนนะครับ ของผมนี่จะประมาณหนึ่งปีแล้วก็เอาไปแยก ไปปลูกนะครับ ทำง่ายๆครับ ลองทำกันดูนะครับ ประหยัดต้นทุนด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ